สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าโดยแอดอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการคัดลอกแอบอ้างเอามาใส่โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ เป็นการเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ ครับเมื่อวานนี้ก็ ปังๆอยู่ครับ เข่าสองเจาะนะครับ เข่า แปด เข่าเจ็ดแปดกับหกแปดครับ เข่าปกติกับ วี ไอ พี นะครับ วิ่งรูดแปดบนล่างนะครับ วี ไอ พี วันนี้ก็ปังอยู่ครับ มาเบิ่งเลขเด่นมื้อนี้ครับ เลขเด่นเลขวินเลขชุดแปดหกห้าศูนย์เก้าครับ แปดหกห้าศูนย์เก้าผู้ใดจับถนัดจับวินก็จับครับ วิ่งรูด สองตัวเป็นแปดกับหกครับ ตัวเดียวเป็นหกครับ เบิ้ลกับหกหกครับ เบิ้ลแปดแปดหกหกครับ เน้นไปที่หกหกครับ แนวทางสองตัวเจาะครับ แปดศูนย์แปดห้า แปดหก แปดเก้า หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกเก้า แนวทางสามตัวครับ แปดหกห้า หกห้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้า หกห้าเก้า ห้าแปดศูนย์ครับ ตัวกันหรือว่าตัวระวังครับ ระวังสี่ครับ สี่เจ็ดสี่แปดครับ ระวังสี่ด้วยครับ สี่เจ็ดสี่แปดเน้นไปที่สี่เจ็ดสี่แปดเนาะครับ ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ มื้อนี้ก็ขอให้ปังขอให้มาสามตัวเด้อครับ มักสามตัวครับมื้อนี้ ครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ครับ ขมักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อครับกดกระดิ่งพร้อมเป็นกำลังใจครับ กำลังใจขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆครับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับ